สวัสดีครับโค้ชพิษุนะครับสวัสดีค่ะโค้ชกุ้งค่ะจะเพศห้าสิบยังผิดได้วันนี้เราจะมาเล่นขากันนะครับช่วงล่างกันนะครับเริ่มต้นจากท่าที่1เราทําท่าลังครับโอเคโอเคลังหน้านะครับขยมลงไปนะครับสะ3ามครั้งลงไป1 2 3ขึ้นมาดับ1ลงไปหนึ่งสามขึ้น2 1 2หนึ่งสามขึ้น3ามหนึ่งสามขึ้น4ี่หนึ่ง 2 3ขึ้น5สลับ้างครับโอเคโอเคไปนับลง1 2 3ขึ้น, 5, okay. Okay. น, 1, 2, 3, น1 1 2 3ขึ้น2 1 2 3ขึ้น3 1 2 3ขึ้น4 1 2 3ขึ้น5โอเคท้าที่2เมื่อกี้เราเป็นลังเราจะที่นี่เรา,าเป็นควอดนะครับโอเคขยมเหมือนกันนะครับ3ครั้งเก okay. ไป

1>, 1 2 3ขึ้น9และ1 2 3ขึ้น10โอเคท่าที่3เราจะทำเหมือนกับถอนใสาบัวนะครับ10ครั้งนะครับโอเคไปโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9และ10 โอเคท่าที่4เราจะทำนะครับขาชิดไว้โอเคสควอตลงไปครับย่อลงไปโอเคก้าวขาไปข้างๆ1 2 3งดีครับ4 5 6 7 8 9และ10โอเคสี่ท่าสำหรับซีรีส์ขานะครับลองทำดูถ้ารับ10ครั้งเราทำก็คือ สามเซตด้วยกันนะครับค่ะคลิปดีๆแบบนี้จ้าขอบทุณครับผมและขนกุ้งจากเพจชรย,ยังพิได้และเจอกันในคลิปต่อไปครับผม